ถ้าท่านฝึกไปฮอดปั๊บ จนบรรลุธรรมแล้ว ท่านจะเอาเหตุผลตัวไหนล่ะไปอยู่ พี่น้องเอ๋ย แล้วมันสิไปอยู่ข้างโลกได้จังได๋น้อ ข้าน้อย พูดถึง
<laughs>
สัตว์บ่
จะมันบอกเป็นเนาะ
ว่าฝึกไปได้เป็นเวลา 3 ปีเนี่ย เฮาบ่ได้ไปหมาย เฮาบ่ได้ไปหมายว่าเฮาเฮ็ด เฮาได้อีหยัง แล้วที่นี่พอลมมันมีกำลังปุ๊บ แค่ลมมีกำลังเท่านั้นนะ ฝึกไปเลย ลมมีกำลังปุ๊บ รู้สึกว่าในกายเนี่ย หัวเฮาสิเริ่มเป็นตึงๆ แล้วก็สิมีลมแล่นไปตามแขน ซ่าๆ แล้วที่นี่ แล้วมันสิมีเหมือนมีลมมาบล็อก บล็อกหัวเนี่ย ภายในหัว หัวสมองเฮาเนี่ย มันบล็อก มันบล็อก พอบล็อกแล้วมันคิดบ่ได้บัด มันคิดได้อยู่ แต่มันคิดไปออกจากส่วนที่มันคิดเนี่ย มันต้องไปมีเรื่องมีราว มันคิดบ่ได้ เหมือนกับมันคิดไปปุ๊บ มันกระชากกลับ เฮาเห็นเท่านี้ล่ะ เฮาเห็นแล้วว่า อ๋อ มันปรุงแต่งเรื่องราวบ่ได้ตั๊วเนี่ย พยายามสิคิดอยู่เด้ ในหั้นน่ะ แม้แต่ความกลัวก็บ่มี เพราะว่ามันไปบ่ได้ มันสิเป็นลมมันสิมีกำลัง มันสิไปดึงกลับ ดึงกลับ บัดทีนี้พอเห็นส่ำนี้เนี่ย ในเมื่อมันปรุงแต่งบ่ได้ปุ๊บ อยู่ไปอยู่มา มันบ่คิดฮอดไผ เอ้า เป็นโยมนะเนี่ย บ่ได้เป็นพระเด้นี่ อยู่ไปอยู่มา มันบ่คิดฮอดไผ แต่ว่าก็บ่เชื่อมันนะ เพราะว่าเรื่องนี้มัน เพราะว่ามันเกิด มันเพิ่งเกิด และที่นี่ มันบ่คิดฮอดไผจริงบ่ อยู่ไปเรื่อยๆ จนเกิดสภาวะที่นี่ เมื่อเห็นอาการตัวนี้แล้วมันเกิดสภาวะ โดยการเจ็บท้อง เมื่อคืนก็บอกไปแล้ว เจ็บท้องอย่างรุนแรง 2 มื้อ 2 คืน เมื่อเจ็บท้องอย่างรุนแรง 2 มื้อ 2 คืน มันพร้อมที่จะถิ่มกายนี้บัดนี้ มันพร้อมที่จะถิ่มเลย มันบ่รักษาเลย เอ้า สิเกิดหยังขึ้นก็เอา จังซี้นะ โดยความคิดสิเข้าไป มันคิดขึ้นมา มันบ่แทบสิคิดขึ้นมาเลยว่า สิเข้าไปจัดการในระบบที่เฮาป่วยเนี่ย ทางโลกเอิ้นป่วยเนาะ เทิงขี้ เทิงฮาก เทิงเยี่ยว เทิงเจ็บท้อง บิดท้องหยังนี่ 2 มื้อ 2 คืนนี่ ถ้าปกติมันสิบ่ไปรักษาแน่บ่ ถ้าถามเจ้าตัวเจ้าของลองเบิ่ง มันสิคิดรักษาบ่ มันอยากรัก มันสิหายบ่ ตอนนั้นมันคิดบ่ได้หรอก มันมีแต่สติกับลมที่มันรวมกันแล้ว มันเบิ่งอย่างเดียว เบิ่งจนแม้กระทั่งเวทนาตัวนั้นมันขาดออกจากกัน เอ้า อันนี้เว้ารวบรัดตัดตอนเนี่ยเนาะ เว้าเบิ่งเวทนาจนมันขาดออกจากกัน ไปไผไปมันจนฮู้ว่า เอ้า อัศจรรย์ เวทนาตัวนั้นไปไส พอเวทนาหายปุ๊บเป็นโจโลไหม มันเป็นซื่อๆ
อะไรโจโล
มันเป็นแบบ มันคือบ่คิดฮอดไผ มันแม่นอยู่บ่ มันคือบ่อยากได้สิ่งที่เฮาสร้างไว้ ทั้งที่เฮาก็แค่เฮามาฝึกกับหลวงตาแค่ไปกลับเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เป็นเวลา 3 ปี มื้อนั้นต้องกลับบ้านแม่นบ่ หลังจากเจ็บท้องมาแล้วเนี่ย มันต้องกลับบ้านแม่นบ่ล่ะ เพราะทางบ้านเฮาก็ขาย
ก่อนสิเจ็บท้องไปเฮ็ดหยังมา
ไปหาอาจารย์ทุย ไปหาอาจารย์ทุยซะก่อน ตอนนี้สิกลับบ้านแล้วเด้
ต้องยอมกัน
ไปหาอาจารย์ทุย
ฮะ
ออกจากอาจารย์ทุยมาเจ็บท้องบัด
เออ เนาะ ต้องให้เขาฮู้เด้ ขั้นตอนก่อนสิเจ็บท้อง ต้องให้เขาฮู้เด้
เดี๋ยวเอาเชือกไอ้ถักไม้กวาดเนาะ
ฮะ
ไปถวายเพิ่นเนี่ย ออกมาจากเพิ่นเจ็บท้อง ปุ้นเขา ปุ้นเขา ก็อยู่กับหั้นละ ขดอยู่กับหั้นละ จนได้คลานมาอยู่กุฏิ กุฏิเก่าหลวงตา อยู่กุฏิเก่าหลวงตา 2 มื้อ 2 คืน กลับบ้านก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ มีทางเดียวคือสู้ แล้วมันยอมได้จั่งใด ความคิดนี่บ่ มันสิเป็นประมาณว่า ความคิดนี่มันคิดออกไปได้น้อยหนึ่ง แล้วมันก็บาง พอคิดออกไปน้อยหนึ่งปุ๊บ เวทนาจับเลย ที่เฮาปั่นป่วนจับ กลับมาเบิ่งเวทนา มันบิดเด้ <laughs> เฮาจะอดทนได้บ่ล่ะ เอาบ่ล่ะ พอมันบิดปุ๊บ เฮาจะทนบ่ได้ปุ๊บ กลับไปเบิ่งลมบัดนี้ ลมก็สาวขึ้นของมัน ก็เบิ่งได้แบบกระท่อนกระแท่นนั่นนะ เพราะว่ามันได้ทำรุมเร้าครับ บาดที่นี่มันก็เลยเป็นวงรอบบัดนี้ ครูบาก็เลยเห็นเป็นวงรอบ มีเวทนา มีความคิด แล้วก็มีลม ปนกันอยู่ เบิ่งกันอยู่ สู้กันทั้งมื้อทั้งคืน จนมันขาด พอมันขาดไว้เป็นโจโลบัดนี้ เอ้า คือเป็นซื่อๆ คือเป็นบ่ปวด คือบ่เป็นอีหยัง มันไปไสอาการตัวนี้ บาดอยู่ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง โดยที่บ่ได้คิดหยังเลยนะ แล้วอาการก็กลับมา บาดมาหน่วง มาเจ็บคือเก่า แต่เจ็บแบบทนได้บัด คนละเวอร์ชันเลยบัดนี้ เจ็บแบบ เอ้ย สบายมากเลย ตอนรอบมื้อที่ 3 สบายมากเลย แต่ว่ามื้อที่ 3 ยังคือเก่าอยู่ ยังบ่อยากได้สิ่งที่เฮามีเฮาเป็น เอ้า มันคือเป็นจั่งซี้ ลูกก็บ่คิดฮอด
เอาน้ำ
เมียก็บ่คิดฮอด พ่อแม่ก็บ่คิดฮอด
บ่
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด นึกบ่คิดฮอด เมื่อบ่อยากได้แล้ว ให้เฮ็ดจั่งใดบาด เฮาสิกลับบ้านไปจั่งใดบาด มันฮู้เด้ว่าสิกลับบ้าน มันมีตัวหนึ่งว่าสิกลับบ้าน พอมีตัวหนึ่งว่าสิกลับบ้าน มีตัวสตินี่ มีตัวฮู้ตัวหนึ่งเข้าไปแทรกเลยว่า แล้วเมื่อกลับบ้านไปแล้ว สิไปอยู่จั่งใด มันสิไปอยู่จั่งใด เพราะว่าการกลับไปต้องทำมาหากิน การทำมาหากินต้องมีผลประโยชน์ แต่เมื่อมันเอาผลประโยชน์บ่ได้แล้ว แล้วบ่ฮู้ว่าจะเอาภาษาใดไปเว้ากับโลกบัดนี้ เรื่องของเรื่องมันน่ะ สิไปหากินแนวใดบัด
หางหนูก็บ่ได้แล้วว่าซั่นเถาะ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลย เอาชีวิตไผบ่ได้เลย มันฮู้เลย ตัวเนี่ย นั่นล่ะครูบาได้ถามว่า แล้วมันจะไปอยู่ได้กับโลกได้จั่งใดบัด แล้วก็มันก็ฮู้ต่อไปด้วยนะ ตัวนี้มันบ่ความคิด มันจะฮู้เป็นสเต็ปของมันเลย มีทางเดียว ต้องอยู่ในเพศของบรรพชิต อยู่ในเพศของนักบวช อยู่ในเพศของผู้ที่มีศีล อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย บัดนี้อยู่ในกรอบของศีลของธรรม ผู้ที่อยู่ตรงนี้เท่านั้น เห็นปะ นั่นละประการที่ต้องตัดสินใจบวชคือตัวนี้เท่านั้นเอง ถึงให้บ่ได้เป็นหยังนะเนี่ย ฝึกไปฝึกมา มาเห็นตัวนี้เลยบ่ได้เป็นหยัง แต่ว่ามันจะไปอยู่ได้จั่งใดเด้อบัด เอาเหตุใดได้ไปอยู่ ถ้ามาอยู่กับโลกปุ๊บ ก็ต้องไปคุย ไปคุยแล้ว ก็ต้องไปทำมาหากิน ต้องไปค้าขาย จะเอาผลประโยชน์จากเขาได้จั่งใด ในเมื่อมันเฮ็ดบ่ได้ปุ๊บ ประการเดียวคือบวช เห็นยัง บวชบ่ได้ว่าอยากบวช แต่มันเป็นเหตุที่ต้องอยู่บัดนี้ มันเป็นเหตุในตัวมันที่ต้องบวช เพราะนั้นเรื่องของเรื่องมันเป็นประมาณนี้ นั่นแหละ ลองเอาไปคิดวิเคราะห์เบิ่ง ถ้าท่านฝึกไปฮอดแบบจนบรรลุธรรมแล้ว ท่านจะเอาเหตุผลตัวใดล่ะไปอยู่ พี่น้องเอ๋ย
ซั่นดอกว่า ว่าติ
แม่นบ่ ขนาดบ่ได้เป็นหยังนะนี่ มันยังไป
โอ้ แล้วคือเว้ามีหลักการคักแท้วะ
แล้ว
กูอยากเว้าได้แนวนี้เด้ แต่กูก็เว้าบ่ได้
บัดที่นี่ อย่าว่าหยังแต่ไปอัน
ฮะ
แต่บวชมื้อแรก จนสิ 5 ปีน่ะ 4 ปีกว่าแล้วเนาะ 4 ปีผ่านแล้วแหละ ความคิดสิสึกแม้แต่เทื่อเดียวเนี่ย จนเท่าเดี๋ยวนี้มันยังบ่มี แต่อนาคตบ่รู้ แต่ปัจจุบันนี่ เว้าปัจจุบันจาก 4 ปีย้อนมานี่ 4 ปีกว่า บ่มีความรู้สึกว่าอยากสึกแม้แต่เทื่อเดียว แล้วมันสิไปอยู่ข้างโลกได้จั่งใดน้อ ข้าน้อย พูดถึง
ฮะ
สัตว์บ่
โอ้ จะมันเว้าเป็นเนาะ เฮาก็อยากเว้าคือลาวอยู่เด้
นี่เว้าจาก
แต่ว่าเฮามันเว้าบ่เป็นคือลาวน่ะนะ อยากอธิบายคือลาวอยู่
เนี่ย
ลาวเป็นครูเก่าเนาะ